เจ้
สวัสดีครับ ช่อง แสงคำเตย ชาแนล มาพบพ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้พิเศษแน่เป็น เอ่อ ตลาดนัดวันจันทร์ ตลาดนัด ตลาดสดคำเตยเฮาที่มีทุกวันจันทร์เนาะครับ เดี๋ยวที่พาชมสินค้าที่ค้าขายกันในมื้อนี้เนาะครับ ว่ามีอย่างแน่เนาะครับเนาะ เชิญชมได้เลยครับ อ๋อ อ๋อ อันนี้ แม่เย้าเพิ่นครับ แม่เย้าเพิ่นที่มาขายเฉพาะ วันจันทร์เด้อ ครับ ขายดีบ่
มื้อนี้ขายบ่ค่อยดีแล้วมื้อนี้
โอ้ยลืม
มื้อนี้ฝนตก
ฝนตกกระสันแม่เย้าเพิ่นว่า ทางพี่หมูก็มีนะครับ หมูสด ป้าบิว ป้าบิวหมูสดเจ้าของร้านเพิ่นว่าอยู่ อันนี้ แม่แหลมครับแม่แหลม ปิ้งปลาขาวครับปิ้งปลาขาว มีปิ้งไก่ปิ้งปลาขาว นี่เสี่ยบิวหมูสดครับ เอาขึ้นลบหน้าลบตาเนี่ยโอ้ยเสี่ยบิว
ขายหมูบ่ได้มื้อนี้
ขายหมูบ่ได้ ก็เลยลบหน้าลบตา เดี๋ยวพามาเบิ่งทางนี้นะครับมีอย่างแน่ มีหอพิซซ่าได้คำเตยแต่ว่าเพิ่นยังไม่ต้องเปิดร้านนี่ครับ เคียงเนี่ยเขาก็มีนะครับ เคียงเนี่ยเขาก็มีครับ เคียงเนื้อพ่อทูนพูดใส่น้อคนขายเพิ่นบัดนี่ อ๋อนี่อย่างนี้
คนขายอยู่พี่จ้า
โอ้ขายดีปะครับ
ขายดีจ้า ขายซีดพร้อมบ่ได้ขายแต่ดี
โอ้ขายดีขายซีนพร้อมบ่ได้ขายดีแม่ว่า
ขายแต่ดี
โอ้
ขายซีดพร้อมจ้า
ย พูดอ่ะ อีหยังเพิ่นมันก็ย้อนขายดี มันมีของดีตัวนี้เนาะ ว่าจะถือบอกบ่ล่ะ พิซซ่าก็มีนะครับกาแฟก็มี ไฟแดงก็มีคำเตยว่าธรรมดาเด้อครับ เงินกู้ ร้านเสริมสวย เซเว่นก็มี โอ้นี่ผู้ใดนี่ ไผก็มานี่ ตายัด พ่อยัดโอ้ไอยัดโอ้ยนี่ฟันเขาข้อเขาซ้ายเลยเบิ่งตีเขาข้อเขาซ้ายเลยได้หน้าตาเนี่ย
ที่หาตก
หุ่นก็ซ้ำกันอายุก็ซ้ำกันหุ่นโอ้ย บ่ธรรมดา
เข้าเลย
เข้าห้อมหุ่นตีเข้าก็เป็น ซอยใดอยู่ดอกซอยใดอยู่หุ่นใกล้เคียงกันเลย
แมวตายอยู่ข้างรถข่อย
สูตรรางวัลที่หนึ่งเขาก็มี แม่พร แม่พรส้มตำ
อ้าวทายอีกล่ะ สวัสดีค่ะ
ปุ่น ปุ่น เจ๊พรครับเจ๊พรส้มตำ
จะมาถ่ายไก่เลยแฮงไก่อยู่
โอ้ยบ่ใหญ่ดอกตัวน้อยๆนึง นี่ร้านเพิ่น
หน่อยก็มัว
ร้านแม่พรส้มตำ ขายตำบักหุ่งครับกำลังยำบักหุ่ง ปุ่นเบิ่งรางวัลเพิ่นว่าธรรมดาเลยอลังการ ไปแข่งมา ระดับจังหวัดก็ไปมาแล้วได้ชนะเลิศเลย ส้มตำลีลาแม่พร ปลาเหลิมบ่อยู่จักไปไสมื้อนี่ ขายไก่ย่าง
โอ๊ย
อันนี้จะขายอย่างนอทางนี่เนาะขายผัก ร้านแม่รัดร้านแม่หยิน
ผักสดขายผักสดจ้า
อืม ขายผักสด ขายดีป่ะอีแม่
ขายดีอยู่จ้า
ขายดี <laughs> พ่อดีประมาณเนาะ <laughs> พ่อดีมาให้ขายดี เอ้าท่านขายอย่างไหนคือเป็น
ขายยังนี่
โอ้ยของแท้ตัวนี้
ถอนค่ะถอนถอนถอน
ป๋าจังสี่มันต้องถอนกับมีบาทเนี่ย ผักบ่
ฝนตกยากต้องขอฝนหน่อยดิ
โอ้ต้องขอฝนยังหน่อย
ปลาขาวปลาลอกกับ
<laughs> เขามันไกลกับมีนะครับตลาดคำเตยเขา นี่ขนมหวานเขากับมี ขนมหวาน อ้าวผู้ใดซะเนี่ย ไพลินคำทองตัวนี้ แฟนคลับ เอฟซีเขาขุดปุ่น พักกระแยงไก่มีนะตลาดสดคำเตย ขุดพักกระแยง นี่นี่แม่เพิ่นเพิ่นขายผักกระแยง ขายดีป่ะแม่
พ่อได้ขายอยู่
พอได้ขายอยู่ ส่วนแม่ร้านมือก็ขายผักที่กันแตง พี่ ยายลาน เป็นไหนครับขายดีป่ะครับ ขายดีอยู่ท่านพี่อยู่เงียบเถอะเนาะ <laughs> โอ้ไม่ค่ะคนนี้มาอีกแล้วเป็นขุนๆเพิ่นมากูมือได้นี่ น้องแอลขายพริก ขายข้าวคั่ว นี่แม่รวยขายไข่
ขายไข่ใกล้สิเบิดแล้วขายดีขาย
โอ้ยขายดิบขายดีขายไก่ดีเบิดเหรอ
เหลือแค่นี้ละ
ผลน้ำเต้าหู้กันมาผลเบิดแล้วพอดีกลับบ้านเหรอเพื่อนนั่น
ไข่สามสิบแผงเหลือแค่นี้ละ
อ๋อจักนะ ทางไหนจะขายยังบุเห็นแต่ข้างหลัง
ไข่สามสิบแผงเหลือแค่นี้ละ
เออ ทางนี้ขายปลาปลาสดก็มี
ขายไข่นกกระทาขายหนูขายไข่ขายนกกระทาขายปลานิลค่ะบ้านหนองสองห้อง
นกกระทาก็มีบ้านนี่ แม่ลำ มาแตะน้องส่งห้องหมดเด้ อืมไม่ค่าบ่ได้มาแต่จะคำเตย
ขาย
น้องส่งห้องก็มี
หนูขายนกขายไข่นกกระทา
ฮะ
ขายปลานิลขายไข่
โอ้ยมีน่ะเนาะ
ไก่ค่ะปลานิลนะคะ
โอ้แม่ค้าเวียดนามก็มาทางนี่คุณ
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีครับ
ใช่ใช่
นู่น ขายดีบ่
ขายดีค่ะ
ขายดี
ถ้าอ้ายมาซื้อซอยก็ขาย
โอ้ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาซื้อนะ ไปเรื่อยๆก็ผืนไม่อ้วน ปิ้งไก่ย่าง โอ้มีหอดปิ้งกบ
แต่อยู่ตลาดสด
กบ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 เอฟก็มีครับ ปิ้งกบปิ้งตับ นี่เจ้าของร้านเพิ่น ยายอ้วน ขายดีบ่ ยาย
ดีดี
ดีดี <laughs> เพิ่นเพิ่นมีห่อนผู้ซอยได้มื้อนี่ครับผู้ซอยก็มา ผู้ซอยก็มี โอ้มีห่อนบักนัดได้พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้คำเตยเฮาเนี่ย เออบักนัดก็มีเซเว่นก็ยังมีร้านทางยา โอ้ร้านทองก็มี ทางยาก็มีสองฝั่ง เซเว่นก็มี บักนัดก็มี ทางใดล่ะบัดนี้ โอ้ยไก่บ้านก็มีนะเพิ่น น้องตุ้มไก่บ้าน ไปไก่บ้าน
จ้า
โอ้ยแม่ป้อมขายเห็ดเห็ดกับเบิดแล้วบาดนี้
อืม
เห็ดเบิดขายเนื้อบ่แม่มื้อนี้
แมนใช่แล้ว
ใส่เห็ดเจ้าเบิดแล้ว
มาแล้ว
เห็ดปวกมีบ่
บ่มีจ้า
บ่มี
เก็บบ่เป็นจ้า
เก็บบ่เป็นโอ้บ่เชื่อดอก แม่ป้อมเพิ่นเก่งเก่งเลยครับนี่
เก็บบ่เป็นจ้า ตัดหญ้าเขาเองเซยติ
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายบักหลายตัว ไปหาตัดหญ้าคู่มื้อเลยแม่ป้อมเฮาก็ได้ ไม่เกิด โอ้ทักทายแน่หน่อยแฟนคลับ
ไม่ได้ขายเลย
ไม่ได้ขายเลยเว้ยจะมา โอ้ผีผีเพื่อนเพื่อนขายดีไปนี่แม่นหูเป็นขายจนในกินคอเลยก็ไม่เอื้องเลย นี่ขายดีขายดีเถอะ ขายจนเกลี้ยงเลย ผักผักไม่เกิด เดี๋ยวบอกหลายเลย
เต็มแผงเลยค่ะ
อืมเดี๋ยวก็ได้ขายดอก ขายคู่มือ คุยกับเจ้าของ โอ้พอเซ็ง
ขายดีอยู่
ขายกาแฟผมอีพอข้างหลังขายมีหอดกาแฟนะครับ เออ <laughs> ผมแม่ตู้มันก็มีหลายอย่างนะกับเขาวครับ มีหลายอย่างมีปลาทู
เหลือหลายแม่ตู้เหลือหลาย
แม่ตู้เหลือหลายสันเพิ่นว่าเพิ่นเอามาหลายเนาะก็เหลือหลายนั่นหรอ <laughs> เออเพิ่นเอามาหลายก็ขาย อืม โอ้ยไม่รวยก็จนได้เข้าห้องน้ำขายดีหลายผลผลไม่รวยนักร้องได้เนี่ยร้องเพลงก็เป็นได้ไม่รวยเฮานี่ เออ แม่เทพ แม่เทพขายผักสดตลาดสดคำเตยเฮา อ๋ออย่างทางนี้เฮ้อพี่พี่ท่ายอีก
เบิดแล้วหมูกับเบิดแล้ว
ปวดอ่ะหมูก็ขายดีขายดีโอ้พี่พี่เจ้าของตลาดสดคำเตยเขาพี่ควักพวกพวกเลยพี่ เจ๊อ้อยโอ้ตาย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 ต้องถอยด้วยนี่ บ่ถอยบ่ได้ บ่ถอยบ่ได้ เจอมีดเพิ่นแถเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยบ่เล่นไม่ทันละครับเพิ่นใจดีอยู่ เจ๊อ้อยตลาดสดคำเตยครับ โอ้ยมาอีกแล้วพ่ออีกแล้วจักแม่นางครูนี่
โอ้ยจะเป็นเหล็กขาแล้ว
พี่กระเทียมเขาก็มีครับ ปฏิกราบร้านแล้วล่ะ
ไปหาเงินกันนะ
อ๋อกระบองไงเนี่ยนะกระบอง กระบองสักสองอันสามอัน โอ้ยรางวัลที่หนึ่งออกตัวไหนเนาะงวดนี้เนาะ เจ๊พรก็บ่บอกบ่ใบได้เลย ไปดู เจ้าของแผงนี่
โอ้ยหลับตาซื้อกระถือดอกกัน
รับตาเสื้อกระถือเพิ่นว่าคดีถือ
กระดวงเขามีน่ะ
ครับแม่นความนั่นล่ะ อ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้แล้วครับเด้อ ติดตาม ช่องน้องใหม่แน่ยังได้ก็ได้ฝากนะครับ ช่องน้องใหม่ ช่องแสงคำเตย ชาแนล ฝากไว้ในเด้อครับสำบายดีสวัสดีครับ